สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะ เราก็มาอยู่กันที่ร้านกาแฟแถวประชาชื่นนะฮะ มีเพื่อนแนะนำมาเราก็เลยมากัน พอมาถึงในวันนี้เราก็เลยอยากจะอัดคลิปสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นความทรงจำที่เคยมาร้านนี้ ในคลิปนี้จะพูดหนึ่งเรื่องตรงนี้ครับอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
มีผู้ประกอบการรายหนึ่งมาบอกผมว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจนะ ขายดีมากเลย แต่เงินไม่เหลือ จะเลิกกิจการอยู่แล้ว พนักงานก็จะลาออกครับ เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายพนักงานโหมีปัญหานะ แต่ขายดีทำไมไม่มีเงินเดือนจ่ายพนักงาน วันนี้หัวข้อนี้ก็เลยจะมาบอกว่า ขายดีแต่เจ๊งเนี่ย มันเพราะเหตุอะไร
ค่ะ
ขายดีมันไม่ควรเจ๊งใช่ไหมแต่มันเจ๊งครับ อยากมาถามอาจารย์เจี๊ยบครับ เหตุผลแรกเลย อาจารย์เจี๊ยบนี่มีประสบการณ์โดยตรงครับ ขายดีแต่เจ๊ง เพื่อนอาจารย์เจี๊ยบครับ และลูกค้าอาจารย์เจี๊ยบครับ กรณีกำหนดต้นทุนผิดพลาดอาจารย์เจี๊ยบเป็นยังไง ขายดีแต่เจ๊งเนี่ยกำหนดต้นทุนผิดพลาดเนี่ย
ค่ะอาจารย์ก็คือว่าเขาคำนวณต้นทุนไม่เป็นค่ะก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีต้นทุนที่สูงนะคะเข้าใจว่าตัวเองอะมีต้นทุนต่ำก็เลยขายราคาถูกพอขายราคาถูกก็ขายดิบขายดีมากเลยค่ะแต่ <laughs> ใช่ใช่
อืม อืม เทน้ำเทท่า อืม
แต่ว่าไม่มีเงินเหลือค่ะอาจารย์
ยกตัวอย่างเช่นที่คุณเคยเจอมานะ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่แล้วจะมาคิดว่าต้นทุนของตัวเองคืออะไรครับ
ก็คือเฉพาะราคาวัตถุดิบอย่างเดียวหรือราคาสินค้าอย่างเดียวค่ะอาจารย์
เขาคิดแค่นั้น
ใช่ค่ะ
แต่ในทางบัญชีล่ะ
ก็ในทางบัญชีมีอื่นๆอีกนะคะที่จะนำมาเป็นส่วนของต้นทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าขนส่ง
ค่านายหน้า
ค่านายหน้า
ค่าแรงทางตรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ทุกๆอย่างที่ทำให้เกิดสินค้าหรือตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ต้องเอามาเป็นต้นทุนด้วยนะคะพอมาเป็นต้นทุนปุ๊บเนี่ยเราค่อยไปกำหนดราคาขาย
ครับ
ซึ่งราคาขายเราก็ต้องไปกำหนดว่าเราจะเอากำไรอีกกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะมาเป็นราคาขาย
อืม อืม
ในบางครั้งอะนะคะผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยก็เอ่อคำนวณราคาของสินค้าออกมา
อืม
พอคำนวณราคาสินค้าออกมาได้แล้วเนี่ยเขาก็บวกค่ะไปสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละกันนะ
อืม
พอบวกไปสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นราคาขายเลย แต่คุณเชื่อไหมล่ะคะว่า
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณบวกเข้าไปจากตัวสินค้าของคุณมันไม่เพียงพอต่อค่านายหน้าค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ค่าสลตะอื่นๆมันไม่พอมันก็เลยขายขาดทุนค่ะอาจารย์
อืม ยกตัวอย่างเพื่อนของคุณคนหนึ่งอ่ะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขาย โอ้โหมาบอกคุณว่าขายดีมากเลย ขายดีมากเลยเธอ
ขายดี
เอาเข้าจากจีนมาขาย ขายดี ขายได้ไม่กี่ครั้งครับ เลิกกิจการเพราะอะไร
<laughs> นี่แหละค่ะปัญหาเดียวกันเลย
เออ
นะคะก็เป็นปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายนำเข้ามาคำนวณไม่เป็นค่ะอาจารย์ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปให้กับชิปปิ้งเนี่ยนะคะเราจะต้องเอามาปันส่วนในตัวสินค้าอย่างไร
อืม
นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นยังหมายถึงพวกค่าค่าเงินต่างประเทศอีกค่ะเรื่องนี้ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเองนะคะอาจารย์ไม่ใช่แค่แค่เพื่อนของเจี๊ยบเท่านั้นมีผู้ประกอบการท่านหนึ่งเลยค่ะขายดีมากเลยแต่ว่าต้องกู้เงินตอนนี้อีกสิบล้าน
อืม อืม อืม
ขายดีแล้วทำไมต้องกู้เงินล่ะ กระแสเงินสดไม่มีค่ะ
ใช่ อืม
เพราะว่าตอนที่ตัวเองเนี่ยขายสินค้าเนี่ยก็ขายราคาต่ำนะคะ พอขายราคาต่ำตอนนั้นเจ๊ยังคิดเลย โอ้โห ทำไมสินค้านี่ขายดีจังเลย เลยลองคำนวณต้นทุนเล่นๆ เอ้า ขายขาดทุนนี่ว่า
อืม แต่ขายดีนะ
<laughs> ถ้าขายดี
คู่แข่งสู้ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ ก็เลยโทรกิ้งกังไปบอกผู้ประกอบการว่า เอ้ย พี่ขายขาดทุนนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็เลยลองคำนวณหลายๆล็อตดู ส่วนใหญ่บางล็อตมีกำไร ไม่ใช่บางตัวสินค้ามีกำไร บางตัวสินค้าขาดทุน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วโดยภาพรวมขาดทุนค่ะอาจารย์
อืม ครับ
ทำให้งบการเงินขาดทุน ก็เลยบอกเขาว่าแม้คุณจะต้องการเงินกู้จากธนาคารอีกสิบล้านธนาคารก็อาจจะไม่ปล่อยเงินกู้นะ
อืม แต่จริงๆแล้วมันมีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับ กรณีที่คุณขายมาแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าคุณกับขาดสภาพคล่องอ่ะ ไม่มีเงิน พอไม่มีเงินจ่ายลูกน้อง ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ไม่มีเงินจ่ายนู่นจ่ายนี่ คุณก็จะไปใช้บัตรเครดิต เอาเงินมาหมุนใช่ไหม หรือไม่ก็เอาที่ดินไปจำนอง เอาบ้านไปจำนอง เพื่อให้ธุรกิจของคุณไปต่อได้ เพราะคุณยังคิดว่าธุรกิจของคุณมันเจ๋งไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่มันเจ๋งเพราะว่าคุณเนี่ยกำหนดต้นทุนผิดครับ
ค่ะ
กำหนดต้นทุนต่ำขายก็เลยแข่งกับคู่แข่งได้ขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยแต่ว่าเจ๊งเนี่ยดังนั้นนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของการขายดีแต่เจ๊งครับ เรื่องที่สองครับอาจารย์เจี๊ยบ นอกเหนือจากการกำหนดต้นทุนผิดแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของนี่ครับ เอาเงินส่วนตัวกับเงินของกิจการในการทำการค้ามาผสมกันครับ มันก็เลยดูวุ่นวายยังไงบ้าง
<chuckles> มันก็
ไม่รู้เลยนะไม่รู้ผลกำไรเลยมะ
มันก็ยากค่ะอาจารย์ที่จะรู้ผลกำไรโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยนะคะก็มักจะมองตัวเงินเป็นหลัก
อืม
ตัวเงินที่จ่ายออกตัวเงินที่รับเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็หากไม่ได้ทำบัญชีอย่างดีแล้วอะนะคะหรือถูกต้องแล้วเนี่ยก็แยกเงินไม่ออกหรอกค่ะว่าเงินใครเงินใครอันนี้เงินธุรกิจอันนี้เงินส่วนตัว
ครับ อืม
ไปไหนมาไหนค่ะเพราะฉะนั้นการที่
แยกไม่ออกมันมีผลยังไงอ่ะ เอาเงินผสมกันระหว่างของร้านกับของส่วนตัวเนี่ย พอมันแยกไม่ออกมันไปมีผลยังไงล่ะให้เจ๊ง
อ่าอาจารย์มันก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าไอ้เงินที่มันจ่ายออกไปหรือเงินที่รับเข้ามามันเกิดจากรายได้หรือค่าใช้จ่ายกันแน่
อืม เพราะมันพันอยู่ในเงินส่วนตัวด้วย
ค่ะ
บังเอิญเงินส่วนตัวดันมีเยอะใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยที่ทำอยู่ในปีนึงเนี่ยจริงๆขาดทุนทั้งปีเลยนะ เพราะมันไปผสมกับเงินกองทุนเดิมส่วนตัวของเราใช่ไหม
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะประสบปัญหาตรงนี้เลยก็คือเดี๋ยวเงินกิจการเนี่ยไม่พอก็เอาเงินส่วนตัวเข้าไปพอช่วงไหนที่พอจะมีเงินอยู่ในกิจการบ้างก็ถอนเงินออกมา
อืมอืม
แต่ว่าการถอนเงินเข้าหรือออกโดยไม่ได้เอ่อลงบัญชีเอาไว้อะนะคะก็จะทำให้เราไม่สามารถแยกได้หรอกค่ะมันก็พันกันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
อืม อืม มันก็เลยมีที่มาครับว่าเมื่อคุณทำธุรกิจแล้วคุณก็ต้องควรทำบัญชีนะครับ ปกติแล้วเนี่ยร้านค้าบุคคลธรรมดาเนี่ยเขาไม่ได้บังคับให้ทำบัญชีหรอกครับ เฉพาะนิติบุคคลเท่านั้นที่บังคับ แต่ไอ้ร้านค้าเนี่ยแม้คุณทำการค้าเขาไม่ได้บังคับให้คุณทำบัญชีก็ตาม แต่คุณก็สามารถทำได้ใช่ไหม ทำรายรับรายจ่ายขึ้นมาดูได้ เพื่อให้รู้ถึงผลประกอบการใช่ไหมฮะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
ดังนั้นการทำบัญชีก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่มันจะทำให้คุณได้รู้ว่าที่คุณขายของอยู่นั้นเกิดกำไรหรือขาดทุน อีกเรื่องนึง ผมรู้สึกว่ามันจะต้องพูดเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรคะอาจารย์
ขายดี แต่บางทีอ่ะไอ้เงินที่ขายกลับกลายว่าไปอยู่ที่ลูกน้อง เป็นไปได้ไหม
<chuckles>
โดนโกงอ่ะ
ก็ ก็เป็นไปได้ค่ะอาจารย์ โดนทุจริตนะคะ
อืม
จาก จากการขาย ก็ขายจริง ๆ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็ด้วยความที่ อ่า ไม่ได้เชื่อใจเนาะ มีการเชื่อใจพนักงาน อย่างเงี้ยค่ะก็ให้พนักงานขายไป
อืม
แล้วตัวเองก็อาจจะไปทำอย่างอื่น หรือไปหาลูกค้าเข้ามาในร้านนะคะให้ลูกค้า
อืมอืม
ให้ลูกน้องเนี่ยเฝ้าร้านไปนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะโดนพนักงานของเราเองเนี่ยแหละค่ะ ทุจริตยอดขายหน้าร้านนะคะ ทำให้เงินเข้ากิจการน่ะไม่ครบถ้วนค่ะ
อืมนะดังนั้นทำธุรกิจแล้วก็ควรจะต้องวางระบบบัญชีทำรายรับรายจ่ายทำบัญชีด้วยนะครับจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในบางเรื่องขายดีแต่ว่าหลังบ้านเรารั่วมากนะอีกครับการเก็บหนี้ครับขายดีแต่เก็บเงินไม่ได้นี่ก็มีสิทธิ์ทำให้เจ๊งนะเพราะว่าขายก็มีแต่ลูกหนี้ครับไม่มีเงินธุรกิจขาดสภาพคล่องครับไม่มีเงินไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆลูกน้องไม่มาทำงานให้ดังนั้นก็ควรจะต้องเก็บเงินจากลูกหนี้ให้ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะคะ อ่า คุณก็ควรจะจับคู่
ส่วนใหญ่ เราชอบให้เครดิตยาวๆอยากให้ลูกค้าอยู่กับเรานานๆอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ เออ เศรษฐกิจแบบนี้ก็ให้เครดิตเขาไปเถอะ
อืมอืม
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเวลาเราซื้อสินค้ามาขายค่ะ เราเออ
ซื้อสด
ใช่ เราซื้อเป็นเงินสดเนาะเราจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถที่จะขอเครดิตได้ เราต้องจ่ายเป็นเงินสด เพราะนั้นเนี่ยการขาดสภาพคล่องก็มาใน ในเรื่องของการที่เราจะต้องหาเงินเข้ามาหมุนเวียนในธุรกิจ
อืม
การหาเงินเข้ามาหมุนเวียนในธุรกิจนั่นก็คือการกู้โดยส่วนใหญ่นะคะ การกู้ก็ต้องเสียดอกเบี้ยค่ะ
อืม
อ่า เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยก็เป็นรายจ่ายที่เข้ามาเพิ่มแล้ว
อืม
ดังนั้นการขาดสภาพคล่องจากการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ คือขายกะ โดยการให้เครดิต แล้วเครดิตยาว เครดิตนาน แม้ให้เครดิตกว่าลูกค้าจะตามหนี้ได้ กว่าลูกค้าจะเอามาจ่ายตังค์ มันก็ยืดไปอีกมากกว่าเครดิตที่ให้เสียอีกนะ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องคอยระวัง มีการติดตามทวงหนี้ มีการติดตามฝ่ายการเงิน ฝ่ายสินเชื่อของเราในการให้เครดิต หรือการติดตามทวงถามหนี้จากลูกค้าค่ะ
หรือจริงๆแล้วอ่ะปล่อยขายเชื่ออะไรประมาณเนี้ยคุณไม่ได้ดูคุณภาพของลูกค้าว่าเขาจะมีความสามารถมาจ่ายชำระหนี้หรือเปล่าปั่นยอดขายอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจเรื่องการเก็บหนี้เลยไง
อา ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยก็ ก็เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ ก็คือในเรื่องของฝ่ายขาย พนักงานฝ่ายขายค่ะ
อืม
ให้เครดิตเอง <chuckles> ให้เครดิตลูกค้าเอง
อืม
ไม่ได้มีแผนกอนุมัติสินเชื่อต่างหากเลย
ใช่ใช่อยากได้ยอด
นะคะ ค่ะ อยากได้ยอดก็ เฮ้ย ร้านนี้ดีนะเฮีย เดี๋ยวขายให้เขาเป็นเครดิต
อืม
เดี๋ยวสิ้นเดือนเขามีตังค์เขาก็มาจ่ายนะคะ จริง ๆ แล้วร้านค้าร้านนั้นอาจจะขาดสภาพคล่อง เอาสินค้าเราไป
อืม
บางทีเก็บหนี้ไม่ได้นะคะ บางคนเอาสินค้าไปลงไว้ สองแสน สามแสน บาท สูญไปเลย
อืมอืม
นะคะการจะติดตามหนี้ก็ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีกันอีกนะคะ เสียค่าใช้จ่าย เสียเวลา
อืมอืม
นะคะดังนั้นเนี่ยการที่ให้พนักงานขายกับฝ่ายอนุมัติสินเชื่อเป็นบุคคลคนเดียวกันย่อมไม่ ไม่ไม่ให้ทำไม่สมควรทำค่ะ
ไม่สมควร ตรงนี้ควรจะต้องวางระบบบัญชีถึงจะได้รู้ได้นะคือคนที่อยู่นอกวงการบัญชีก็อาจจะไม่รู้ในเรื่องของการวางระบบบัญชีแบบนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ต่อไปครับขายดีแต่เจ๊งอีกเรื่องนี้ครับเรื่องของเจอสงครามตัดราคากันกับคู่แข่ง
อ๋อ
เป็นไปได้ไหม
โอ้โฮ เป็นทุกธุรกิจนะอาจารย์
โดยเฉพาะแพลตฟอร์มออนไลน์ตอนนี้นะโอ้โหตัดราคากันเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดใครสายป่านสั้นก็ต้องเจ๊งไปแล้วก็จะทำให้ผู้ที่มีสายป่านยาวอยู่รอดได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตัดราคากันก็เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะฮะแต่สำหรับผู้ทำธุรกิจแล้วก็โอ้โห
อืม
ลำบากเหนื่อย
อืม เหนื่อยค่ะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ ได้นิดได้หน่อยก็เอาเถอะ แต่ไอ้นิดหน่อยที่ว่าน่ะค่ะ บางทีมันไม่ได้คุ้มเลยนะ
อืม
เนาะ จากการที่จะต้องนั่งรับผิดชอบ นั่งเคลมประกัน นั่งประกันราคากันอีก
อืม
เยอะแยะมากมาย
สุดท้ายครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของสต็อกสินค้าครับในฐานะที่เราเป็นนักบัญชีนะสต็อกสินค้าเนี่ยซื้อมาแล้วมันขายออกไวถูกป่ะเพราะการขายดีมันต้องขายออกไว
ค่ะอาจารย์
แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเราดูแลมันไม่ดีมันมีโอกาสที่จะทำให้เรามีผลเสียไหม
อืม มีสิคะอาจารย์ อาจจะเป็นในเรื่องของสินค้าค้างสต๊อกนานเกินไป ทำให้เสื่อมสภาพก็เป็นไปได้
คือมีแต่ว่าไม่ได้หยิบมาขาย
อาใช่ค่ะ
อยู่นานๆก็เสื่อม
ใช่ค่ะ
หรือ
ล้าสมัย
มีแต่ไม่ดูแลมันทำให้มันเปียกมันชื้นมันก็ขายไม่ได้อีกดังนั้น
อืม
คุณขายดีแม้ของจะขายของออกไวก็ตามนะฮะแต่ถ้าเกิดบริหารจัดการสต็อกไม่ดีก็จะทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวสินค้าได้แล้วทำให้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นกับกิจการ
อืม รวมไปถึงการบริหารสต๊อกไม่ดีค่ะ เช่น จริง ๆ สินค้าคุณมี ห้าสิบ ชิ้น แต่พนักงานคลังแจ้งว่าสินค้าคุณมีแค่ สี่สิบห้า นะ
อืม
อ่า ทุจริตไป ห้า ชิ้น เอาไปขายเอง ขายเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ฮั้วกันกับพนักงานฝ่ายขายอีกนะคะ
อ่า อ่า
แบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริหารสต๊อก
อืม
รับเข้ามา อ่า ก็คือซื้อก็คือรับเข้า จ่ายก็คือขายออกนะคะว่ามันไปในทิศทางไหน
อืม
สัมพันธ์กับเม็ดเงินในกระเป๋าของคุณหรือเปล่าที่คุณได้รับเข้ามานะคะ
อืม
ก็ ก็ต้องมาบริหารกันเนาะค่ะ
อืม ดังนั้นการทำธุรกิจไม่ใช่แค่เพียงขายได้อย่างเดียวนะครับเรื่องอื่นที่อยู่หลังบ้านก็ควรจะต้องบริหารจัดการด้วยเพื่อจะทำให้ธุรกิจของคุณนั้น ยั่งยืนยาวนาน ถูกไหม
ค่ะอาจารย์
<laughs> ยั่งยืนยาวนาน